ครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง ARM FINE นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับใครที่อยากออกกำลังกายอยู่ที่บ้านแล้วก็สนุกไปด้วยนะครับผมมีนี่ครับ เกมส์เต้นมา present นะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยครับนะครับพอแกะกล่องมานะครับก็จะมี อุปกรณ์ดังนี้นะครับก็คือสีน้ำเงินแผ่นใหญ่ๆนะครับก็คือแผ่นเอาไว้ควบคุมนะครับในการเต้นหรือเล่นเกมนะครับแล้วก็นะครับจะเห็นว่าจะมี ตัวรีโมทนะครับสีน้ำเงินกับสีแดงอยู่2ตัวนะครับไว้ control ในการเล่นเกมได้ด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็น ตัวกล่องรับสัญญาณนะครับ จากแผ่น เต้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ลิงก์กับไอตัว control ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีสายชาร์จ AV นะครับต่อเข้ากับทีวี แล้วก็มีสายแบตเตอรี่นะครับ USB แล้วก็หัวปลั๊ก นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับเราลอง ไปต่อ เข้ากับ ทีวีกันเลยนะครับ ครับผมนะครับตอนนี้เราก็ติดตั้งเข้ากับทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับเกมส์เต้นก็วิธีติดตั้งไม่ยากนะครับก็คือทำยังไงนะครับเห็นนะครับนี่คือรีโมทนะครับ2ตัวเนี่ยนะครับเราก็ใส่ถ่าน 2A ไอ้ 3A 2ก้อนนะครับตรงนี้2ก้อนแล้วก็นี้2ก้อนแล้วก็ใส่ถ่าน ตรงนี้อีกครับ 2A นะครับ อีก2ก้อนตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ ไฟตรงนี้นะครับ ในส่วนที่ต่อเข้ากับทีวีนะครับก็คือตรงนี้จะเป็น สาย AV นะครับเราต่อเข้ากับด้านหลัง นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับต่อเข้ามากับตัวกล่อง ตรงนี้นะครับมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นี่นะครับแล้วก็สาย USB นะครับเสียบเข้ากับปลั๊กตรงนี้ นะครับ ครับผมส่วนวิธีการเล่นนะครับก็ไม่ยากนะครับเข้ามาเราจะเจอโหมดอยู่3โหมดนะครับก็คือโหมด Dance นะครับ Aerobics แล้วก็ Hot Game นะครับในส่วนของวิธีการ control นะครับเราก็สามารถ control จากที่แป้นที่เท้าได้เลยนะครับลองดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับถ้าสมมุติเราจะเข้าที่โหมด Dance นะครับเราก็แค่ กดไปที่ไอตัว Start ตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะมาเข้าในโหมด Dance แล้วนะครับแต่ถ้าเรา นะครับอยากจะออกจากโหมดนี้นะครับเราก็กดไปที่ตัว Select ครับผม ก็จะกลับมาโหมดเดิมนะครับ3หน้าจอเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนลงมาเป็น Aerobic นะครับทำไงเราก็ มาเหยียบตรงนี้ครับ ถอยหลังนะครับก็จะมาอยู่ที่โหมด Aerobic แล้วนะครับ ถ้าเป็น Hot Game นะครับลองดูนะครับ Hot Game ก็จะมีเกมให้เล่นอีกลองเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นไง อันนี้ผมชอบมากๆเลย Hot Game นี่ครับผมเราสามารถเล่นเทนนิสได้ นะครับ โดยใช้ไอตัว รีโมทคล้ายๆเกม Wii เลยนะครับ เล่นกับคอมพิวเตอร์นะครับ แต่นี่คือเล่นกับ <coughs> จอทีวีนะครับ ก็ในราคาแค่ไม่ถึง1,000 บาทเลย นะครับ ทีนี้เราลองมาเล่นในโหมดของ ออกกำลังกายดูเต้นดูจะเป็นยังไงนะครับ ผม back ลงไป ลองเข้าไปในโหมด dance ดูนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ ให้เราเลือกนะครับว่า จะเล่นไหมนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ไม่ให้เลือกว่าเป็น 6 คีย์หรือ 4 คีย์นะครับ แต่ว่าแนะนำว่า 4 คีย์ก็ยากแล้วนะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นว่าเล่นเดี่ยวหรือเล่นคู่จะแข่งกันกับแฟนหรือลูกๆในบ้านเราก็ได้นะครับเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้หมดเลย ลองเลือกเล่นเดี่ยวดูนะครับ easy normal hard นะครับ อันนี้ขอเป็น easy ก่อนละกันนะครับ จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ วันนี้ขอเป็นผู้ชายก่อน แล้วก็มีเพลงให้เลือกนะครับ มีทั้งหมดกี่เพลงครับ โอ้ก็มีทั้งหมดเกือบ 23 หน้าครับผม หน้าละ 8 เพลง ก็โอ้เยอะเลยครับผม เราลองเลือกสักเพลงหนึ่งครับ เพลงนี้นะครับ Operator ดูซิว่าจะได้ไหม <laughs> ดูนะครับ <laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
กดกดกด
เอ้ยเอ้ย
ลง
ลง
ซ้ายลง
เออ
ขวา
เออ บน
ขวา
ล่าง ล่าง
ล่างล่างซ้ายลงลงขึ้น
ล่าง
ขวา ลง
ผมก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นโหมดเกมบ้างนะครับ มีทั้งหมดประมาณ 28 เกมนะครับ ก็มีเกมอะไรบ้างก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ มีเทนนิสนะครับ ปิงปองลองกด ไปอีกหน้าดูนะครับ นี่หน้าที่2นะครับ มีเกมวิ่งด้วยโปเก แมนก็มีนะครับ ดูหน้าที่3นะครับ โอ้มีโอเทโลด้วย เหมือนหมากรุกนะครับ เล่นกัน2คน เกมรถถังก็มีนะครับ เล่นกับแฟนกับลูกได้ด้วย
อะไรอะ
ทีนี้เรา
พ่ออะไร พ่อถ่ายข้อสดเหรอ
ลอง เล่น นี่ละกันนะครับที่ผมชอบ เกมเทนนิสนะครับ
เกมที่มันยากที่สุดเลยเหรอ
เกมเทนนิสนะครับออกกำลังกายได้เลยนะครับลองดูนะครับว่าเป็นยังไง เลือกเลยครับเป็นผู้ชายผู้หญิงนี่เป็นผู้ชายครับ เราสามารถเอา easy ก่อนละกันนะครับ
Easy เพราะยากเกินไปใช่ไหมพ่อไม่ชอบยากเกินไปเหรอ
คอร์ดหญ้าคอร์ดดิน นะครับ
หนึ่งเซตเอาแค่หนึ่งเซตพอ
1 เซตก่อนละกันโอเคนะครับลองดูครับผมว่าจะสู้คอมได้ไหมนะครับ เสิร์ฟครับผม
Final set พ่อต้องชนะผู้หญิงให้ได้
โอ้นี่ครับ โอ้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเกมเทนนิสครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกมส์เต้นนะครับก็เหงื่อออกนิดหน่อยแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับหรือว่าที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้เลยนะครับก็ยังไงอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง ARM FINE ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ